สวัสดีค่ะ พบกับครูนิ่มนะคะ กับ Upper Intermediate Level The Reader Project ค่ะ วันนี้เป็นบทที่ หก แล้วค่ะ เรื่องข่าววันนี้นะคะ Daily News นั่นเองค่ะ พร้อมไหมคะ ไปดูกันเลยค่ะ จากรูปนะคะ มีรูปที่หนึ่งนะ รูปที่หนึ่ง มีหนึ่งคนนั่งอยู่ที่นี่นะคะ และคนที่เหลือ the rest of them ค่ะ ล้อมไว้นะคะ ล้อม is surround นะคะ ต่อไปมาดูรูปที่สองนะคะ มีเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ จับลูกแมวหรืออุ้มลูกแมวไว้นะคะ แต่ลูกแมวเนี่ยเนื้อตัวเปียกไปหมดเลยค่ะ ต่อไปรูปที่สามนะคะ มีชาวบ้านนะมานั่งอยู่ข้างๆกับต้นไม้นะคะ ต้นไม้ที่ตายแล้วเป็น the dead tree นะคะ แล้วก็มีรูปปั้น the sculpture อยู่ที่นี่นะนักเรียนคิดว่าชาวบ้านกำลังทำอะไรคะ ทีนี้จะให้ไปอ่านข่าวแล้วก็จับคู่กับรูปภาพดูนะคะ มาดูข่าวแรกกันก่อนเลยค่ะ เดี๋ยวครูนิ่มอ่านให้ก่อนแล้วค่อยอธิบายนะคะ ข่าวแรกเลย หัวข้อว่า หมดตัว หมดตัวก็คือไม่มีเงินเลยค่ะ broke นั่นเองนะคะ ตำรวจสืบสวนสภ.แม่ปิง จังหวัดเชียงใหม่ ทำการจับกุมนักศึกษาชั้นปีที่สาม มหาวิทยาลัยมีชื่อเสียงแห่งหนึ่งในจังหวัดเชียงใหม่ แต่ระหว่างเรียนก็ติดเว็บพนันออนไลน์ เอาเงินค่าเล่าเรียน ค่ากินค่าอยู่มาเล่น จนเสียหมดเนื้อหมดตัว ทำให้ต้องหันมางัดแงะร้านทอง เพราะหวังนำเงินมาจ่ายค่าเทอมและค่าที่พัก จากที่ครูนิมอ่านไป พอจะเข้าใจไหมคะ มาดูกันนะคะ ตำรวจสืบสวน the investigator officer นะคะ the police officer เนี่ยค่ะ จากสภ.แม่ปิงนะคะสภ. is the uh, police station นะคะ แม่ปิง is the name เนาะ จังหวัดเชียงใหม่ ทำการจับกุมค่ะ จับกุม is arrest นักศึกษาชั้นปีที่สามนะคะ มหาวิทยาลัยมีชื่อแห่งหนึ่งก็คือ one of the famous university นะคะ ในจังหวัดเชียงใหม่ แต่นักศึกษาคนนี้ค่ะ ระหว่างเรียนก็คือ during his study นะคะ ติดเว็บพนันออนไลน์ ติด it mean to addicted to นะคะ so he was addicted to web is the website พนัน the gamble gambling นะคะ ออนไลน์เนาะ เอาเงินค่าเล่าเรียน ค่าเล่าเรียน is the tuition fee นะคะ ค่ากิน ค่าอยู่ ค่ากิน ค่าอยู่ is the living cost นะคะ มาเล่นค่ะ เล่นพนันนะคะ he put on the gambling หมดจนเสียหมดเนื้อหมดตัว หมดเนื้อหมดตัวก็คือ broke ไม่มีเงินเลยนะคะ ทำให้ต้องหันมางัดแงะร้านทอง ก็คือ sneakily into get into ร้านทอง the gold shop นั่นเองนะคะ เพราะหวังนำเงินมาจ่ายค่าเทอมและค่าที่พักค่ะ คิดว่ารูปนี้นะคะ หัวข้อข่าวนี้เหมาะกับรูปไหนนะ อย่าลืมทำในหนังสือด้วยนะคะ มาดูข่าวต่อไปนะคะ หัวข้อก็คือ รอดแล้วนะคะ like survive เจ้าหน้าที่ตำรวจสายตรวจสน.นางเลิ้ง กรุงเทพ รับแจ้งจากประชาชนว่ามีแมวพลัดตกท่อระบายน้ำ จึงเดินทางไปให้ความช่วยเหลือ พบแมวสีส้มอยู่ในท่อระบายน้ำ เนื้อตัวเปียกปอน ร้องขอความช่วยเหลืออย่างน่าสงสาร เจ้าหน้าที่สายตรวจจึงได้ทำการเปิดฝาท่อ ทำการช่วยเหลือไว้ได้สำเร็จนะคะ โอเค พอจะเข้าใจไหมคะ อ่ะ ทีนี้นะคะมาดูคำอธิบายกันนะคะ เจ้าหน้าที่ตำรวจก็คือ the police officer นะคะ จากที่สน.นางเลิ้งนะคะ กรุงเทพเนาะ รับแจ้งก็คือ get informed นะคะ จากประชาชนว่ามีแมวพลัดตกนะคะ พลัดตกคือ accidentally fell into นะคะ ท่อระบายน้ำ is the drain นะ จึงเดินทางไปให้ความช่วยเหลือค่ะ get some help นะคะ to do some help เนาะ พบแมวสีส้มนะคะ แมวสีส้มอยู่ในท่อระบายน้ำ เนื้อตัวเปียกปอนนะคะ like soak เนาะ เปียกปอน like soak นะคะ โอเคร้องขอความช่วยเหลืออย่างน่าสงสารนะคะ เจ้าหน้าที่สายตรวจจึงได้ทำการเปิดฝาท่อค่ะ open the drain นะคะ and ทำการช่วยเหลือไว้ได้สำเร็จ and can save นะคะ and help the cat the kitten นะคะ successfully สำเร็จแล้วนะคะต่อไปค่ะ มาดูข่าวที่สามนะคะ หัวข้อข่าวก็คือ ขอโชคนะคะขอโชคขอ is ask for โชค is the luck the fortune นะคะ ขอโชค มาดูกันค่ะ เนื้อข่าวมีอะไรบ้างนะคะ ชาวบ้าน บ้านโนนคอย หมู่สิบ ตำบล หนองพลวงอำเภอจักราช จังหวัดนครราชสีมา ได้นำดอกไม้ ธูปเทียน เข้ากราบไหว้ขอโชค ขอลาภ เจ้าแม่ประทุมทิพย์ ต้นตะเคียนที่วางอยู่ในศาลาริมถนน บริเวณทางเข้าหมู่บ้านโนนคอย หลังจากก่อนหน้านี้ได้มีชาวบ้านหลายคนถูกหวยมาหลายงวด จากการขอโชคจากต้นตะเคียนนะคะ ต้นตะเคียน is the ironwood นะคะ โอเค มาดูกันค่ะ ชาวบ้าน the villagers นะคะ บ้านโนนคอยเป็นชื่อหมู่บ้านนะคะ หมู่ที่สิบนะคะ it is the tenth the village นะคะ number ten เนาะ village number ten เนาะตำบลหนองพลวง ต่อจุดนะคะ when you see ต่อจุด it is the abbreviation of ตำบลนั่นเองนะคะ ตำบลหนองพลวงนะคะ แล้วก็อำเภอ is อจุดนะคะ จักราช จังหวัดนครราชสีมานะคะ จอจุด is จังหวัดค่ะ ได้นำดอกไม้ธูปเทียนนะคะ เข้ากราบไหว้ กราบไหว้ like to worship นะคะ ขอโชคขอลาภนะคะ ask for the good luck for the new fortune นะคะ เจ้าแม่ประทุมทิพย์ is the name ค่ะ of ต้นตะเคียน ต้นตะเคียน is the ironwood นะคะ so they name the ironwood นะคะที่วางอยู่ในศาลาริมถนน ศาลา do you remember ศาลาอ่าถูกต้องค่ะ it is the pavilion นั่นเองค่ะ ริมถนนนะคะ next to the main road เนาะบริเวณทางเข้าหมู่บ้านโนนคอยนะคะ หลังจากก่อนหน้านี้ค่ะ after หลังจาก is after, right? But ก่อนหน้านี้ is previously เนาะ so หลังจากก่อนหน้านี้ it's just like because previously นะคะได้มีชาวบ้านนะคะหลายคนเนาะถูกหวยถูกหวย is win the lottery นะคะมาหลายงวด so many times นะจากการขอโชคจากต้นตะเคียนนั่นเองค่ะ So they got the numbers, the good luck number from the ironwood, and then they buy the lottery with that number, and many people นะคะ many villagers won the lottery with that number นั่นเองค่ะโอเค ต่อไปนะคะ มาดูคำศัพท์จากบทอ่านค่ะ คำแรกเลยคือคำว่าสภนะคะสภ is the abbreviation for สถานีตำรวจภูธรนะคะ It is the Provincial Police Division มาดูตัวอย่างประโยคกันค่ะ ประโยคแรกนะคะ สถานีตำรวจภูธรเมืองเชียงใหม่ มีตำรวจทั้งหมดนะคะ เจ็ดร้อย นายนะคะ Nine is the classifier for the police officer นะคะ so seven hundred people นั่นเอง seven hundred police นะคะต่อไปนะคะ วันนี้สภ.จังหวัดลพบุรี มีประชุมเรื่องงบประมาณ งบประมาณ is the budget นะคะต่อไปมาดูค่ะคำที่สองนะคะคำว่า จับกุม จับกุม to arrest นะมาดูตัวอย่างประโยคกันค่ะ เจ้าหน้าที่ตำรวจไม่สามารถจับกุมผู้ต้องหาอีกสองคนที่เหลือได้นะคะ ไม่สามารถ cannot นะคะ จับกุม cannot arrested นะคะ ผู้ต้องหา Do you remember what does it mean? ผู้ต้องหา is the criminals นะคะ อีกสองคน another two people เนี่ยค่ะ cannot arrest cannot be arrested นะคะโอเค next one ขโมยถูกจับกุมที่ท่าเรือเมื่อคืนนี้นะคะ So the thief was arrested at where is it? ท่าเรือ Do you know ท่าเรือ It is the dock นั่นเองนะคะ เมื่อคืนนี้ last night นะคะ คำต่อไปนะคะ หมดเนื้อหมดตัว It is the phrase นะคะ หมดเนื้อหมดตัวก็คือ be penniless or broke นั่นเองนะ มาดูตัวอย่างประโยคค่ะ เขาเล่นการพนันจนหมดเนื้อหมดตัวนะคะ เล่นการพนันก็คือ to play the gambling นั่นเองนะคะ until he broke นะคะ ต่อไป next one เขาถูกโกงจนหมดเนื้อหมดตัว so he got cheated นะคะ until he broke นี่โอเค ต่อไปมาดูคำต่อไปค่ะ คำนี้ออกเสียงตามครูนิมนะคะ งัด แงะ งัด แงะ means pry or lever นะคะ มาดูนะคะ ขโมย งัดแงะ ตู้เซฟ แต่ไม่สำเร็จนั่นเองนะคะ ตู้เซฟ is the safe นะคะ Next one ต่อไปค่ะ บ้านของเขาถูกงัดแงะ ตอนที่เขาไปเที่ยวในวันหยุดนะคะ อืม ไม่ดีเลยนะ อืม โชคร้ายมากนะคะ ถูกงัดแงะตอนที่ไปเที่ยวนะคะ ต่อไปค่ะ คำว่า พลัดตกนะคะ พลัดตก is to fall นั่นเองค่ะ มาดูตัวอย่างประโยคนะคะ เขาเดินไม่ระวัง ทำให้พลัดตกบันไดจนขาหักนะคะ so he didn't walk carefully นะคะ เดินไม่ระวังนะคะ ทำให้พลัดตกบันไดค่ะ fell off the stair นะคะ จนขาหัก until he got broken leg นี่นะคะ ต่อไปนะคะ เมื่อวานนี้มีนักแสดงพลัดตกเวทีทำให้การแสดงถูกเลื่อนออกไปนะคะ นักแสดงนะคะ is the performer นั่นเองนะคะ พลัดตกเวทีนะคะ fell off the stage นะทำให้การแสดงนะคะ the show นะถูกเลื่อนออกไป was postponed นะคะโอเคคำต่อไป is ท่อระบายน้ำ it is the drain นั่นเองค่ะ มาดูตัวอย่างประโยคนะคะ ท่อระบายน้ำในกรุงเทพมีขนาดเล็ก จึงระบายน้ำไม่ทันนะคะ ไม่ทัน is not get in time นะ ต่อไป next one เขาทำกุญแจตกในท่อระบายน้ำนะคะทำตก is drop off นะคะ or fell เนาะ something fall นะคะ drop off กุญแจ is the key นะคะ so he dropped the key in the drain นั่นเองนะคะ poor him นะ <laughs> next one ค่ะ the word is กราบไหว้นะกราบไหว้ means to worship นั่นเองค่ะ มาดูตัวอย่างประโยคกันเลยนะคะ บางคนกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อขอให้มีอายุยืนยาว มีอายุยืนยาว is live for long long time นะคะเนาะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ is the holy things นะคะ so some people worship the holy things นะคะ to ask for the last long life นั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ คนอินเดียกราบไหว้พระศิวะด้วยดอกไม้สดนะคะเนาะ so the Indian people นะคะ worship the Shiva นะคะพระศิวะ is the Thai name นะคะ so it's Shiva from Indian นะคะ from Hindu นั่นเองนะด้วยดอกไม้สด with the fresh flowers นั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะคำว่าลาภนะคะลาภ is luck or fortune นะคะ มาดูตัวอย่างประโยคกันเลยค่ะ ความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐนะคะ ก็คือ if you don't have any disease be healthy it is the best luck นะคะ ลาภอันประเสริฐ is the best luck next one มีหลายคนเชื่อว่าแมวจะนำโชคลาภมาให้ So many people believe that the cat will bring you the good luck นะคะคำต่อไปค่ะคำว่าตะเคียนนะคะ the ironwood นี่มาดูตัวอย่างประโยคค่ะ คนไทยบางคนใช้เฟอร์นิเจอร์ที่ทำมาจากต้นตะเคียนนะคะ so some Thai people use the furniture that made from the ironwood ครูนิมได้ยินว่าต้นตะเคียนแข็งมากนะคะ it's super strong นะ so that's why they like to do the furniture with the ironwood นะ next one ต่อไปค่ะ คนไทยบางคนเชื่อว่าต้นตะเคียนมีผีอยู่นะคะ has some ghosts in the ironwood นะคะโอเค ต่อไปมาดูการใช้ภาษาและคำศัพท์ค่ะ มีแบบฝึกหัดให้ทำนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ เขียนคำที่มีความหมายคล้ายกันนะคะ กับคำที่ขีดเส้นใต้นะอย่างเช่นตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ คนอินเดียนำมะพร้าวและกล้วยนะคะ บูชาพระศิวะ So Indian people bring มะพร้าว is the coconut นะคะ และกล้วย the banana ค่ะ to worship นะคะ ศิวะเนาะ is the god, the name of the god นะคะอ่ะ How can you say บูชา in another way นะคะ So choose the word from the box here and fill in the blank นะมีคำว่าบูชา ตกต่ำนะคะ หมดเนื้อหมดตัวเนาะ ดิ่งลงแล้วก็แงะ แล้วก็คาดว่านะคะ แล้วก็ต่างประเทศอ่ะให้เลือกทำนะคะ ทำเสร็จแล้วอย่าลืมส่งให้ครูนิมตรวจด้วยนะนะคะ กิจกรรมหลังการอ่านค่ะ ให้เลือกเหตุการณ์รอบตัวมาหนึ่งเรื่องนะคะ แล้วก็เขียนข่าวสั้นเกี่ยวกับเรื่องนั้นนะคะ อย่าลืมส่งให้ครูอิมอ่านด้วยนะคะ จะรออ่านนะ โอเค That's all for today วันนี้ก็จบแล้วนะคะ หากมีคำถาม อยากสงสัยอะไรนะคะ feel free to text me นะคะ or contact the school นะคะ แล้วก็เจอกันบทหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ